อ่าครับวันนี้กลับมาอีกแล้วกับ The New Moon Studio ของเรา วันนี้ครับเราก็มาเจอกับ สองตำนาน Bison สามเลยดีกว่า อันนี้แทนครับไฮด้าริเวอร์ ไบไฮด้าไบกาลาที่โหดสุดๆตัวหนึ่งนะครับ skill เรื่องความแรงของ skill นี้ต้องยกให้เขาจริงๆ ต่อมาครับก็เป็นน้องเคนของเรา น้องเคนของเราก็โหดใช้ย่อยนะครับ skill แรงเวอร์มาก ส่วนอีกคนนึงดูชื่อครับ ซูมชัดๆ ชื่อไม่ได้ใหญ่ขึ้นเลย เดวิลแดรินครับไม่ต้องพูดถึงคนที่คุณก็รู้ว่าใคร ตำนาน Bison โหดสัตว์ที่น่าจดจำ
ไม่ใช่เดลิวิชั่นนะครับ
ไม่ <laughs> ต้องเน้นกันเยอะ มาครับมาครับอ่าวันนี้จะไปลงสามสามโคลอสเซียมกัน เอาแล้วครับ
เอาครับ ขอเจอฮอตโทนหน่อยครับ
เอาแล้วครับ พระเจ้าจัดให้ เข้าไปเจอคาวสามตัวเวลแปดสิบ นั่งนั่งให้มันคิวอะ คาวสามตัว
โอเคครับ
มันล็อกกันคนละทีก็จบละ
ตืบตืบแกะทีละครั้งครับ คนละครั้ง
เดี๋ยวมันไม่มีแกะทำอะไรไม่ถูก ไม่น่าพูดเลยกู
แนะนำให้กินเหล็ก
เจอจริงๆกระต่ายครับกระต่าย
แนะนำให้กินเหล็กก่อนนะครับ เอาละครับ เอากระต่ายก่อนเลยครับพี่น้อง ตืบมัน ตืบมัน ตืบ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 
ล้มแล้วล้มแล้วกระต่ายกระต่ายเอ้ยชิบหายแล้ว แก้สถานการณ์
โอ้ไม่น่าเลย
ดูดมาเคนดูดไหมพี่ควิด อู้ จบเลย
เอาครับ
อุ้ยได้หนึ่ง
จบเลยกูโดนเต็มเต็ม
ปัง โดนเต็มเต็มครับ
ทำไมกูต้องโดนอยู่คนเดียวด้วยวะเนี่ย
โอ้โหขวิดเลยเหรอ กับกระต่าย
นี่ควิดสถานฟ้าครับ เป็นไงล่ะหนึ่งศพ
ตานี้ก็เป็นอีกตานะครับ ที่เราเจอฟิน
เพนกวินหรือจะสู้ Bison ได้นี่เป็นไงล่ะ
ใช่ครับ อย่าอย่าได้มีคนมาท้า สงสารคนท้ามั่ง เฮ้ยอย่าหัวเราะดิ
คุณคุณคุณนะคำพูดนี้เอ้ยเฮ้ยหมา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 เฮ้ยหมาไม่ล้ม
เขาเข้าใจผิดหมด
ทีนึงนั่นแหละหัวขมำ หมาครับหมาหมาหมาผมโดดทุบไปแล้วยังไงก็ล้ม เอาเลยนั่นนั่นนั่นคนละทีสองทีนี่คนละทีสองที
เขามีโนเคโอครับ
ครับเพนกวินเพนกวินครับลายต่อไปของเรา ฉันเอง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 
เออ
อยากคิว
ไปแย่ง
เก็บกด
เขามารุมกัน
เฮ้ยอย่าขำอย่าขำอย่าขำ อย่าข
เก็บกด
แม่เขาไม่เกิดเลยครับนะ
อ้าวหายไปไหนหมดอ่ะ
เราหัวเราะเขานี่แหละ
หืม เออเราหัวเราะกันในสกายเรา
เออ สักวันเขาจะรู้เอง
มาดูคลิปเราใช่ไหมแล้วก็จะแบบเอ้ยกูไปอยู่ในคลิปได้ไงอะ
ใช่
เฮ้ย มันเอาคาวมาแล้ว
ไหนอะ
โอ้ยไอตัวนี้คาวโหด
เออ โอ้โห โดนกันหมด
เรียบร้อยค้างคาวค้างคาวยังอยู่ไหมป้าบไม่โดนวืดไปนั่นนะครับเสร็จพี่ตาอัพมาลัดช็อตเห็นเห็น
ลาดครับลาด
กูเพิ่งจะได้ไททัน
โอ้ครับแปดสิบด้วย
กูโดนมันลบเยี่ยม <laughs> เฮ้ย skill หายแป๊บนึงเลื่อนจอไม่ไป
กำลังไททันเลยครับ เคารพผม
อ่ะผมเองตัวนี้ผมเองตัวนี้ผมเองตัวนี้ผมเองผมเองผมเองอยากได้คิว มาครับต่อไปนะครับใครมีกระโดดทุบอ่ารอแป๊บนึงเดี๋ยวค้างคาวจะล้มพร้อมกันสามตัว เฮ้ยอุ้ย
ตัวไหนอะครับ
เฮ้ยว่าวอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยทำไมไม่ล้มอะ
กระทืบแม่ง หูแม่งบั๊กอะ
ตัวนี้หรือเปล่าไม่ใช่ โอ้โห เสียแมกมาไปแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวข้างๆกระต่าย
โอ้โห สวยมาก ดูด
เราเกมมาก เราดูในแผนที่ครับเราฉลาดตรงนี้แหละใช่ของจริงโอ้โหหายหมด
โอ้โหไม่ใช่อีก
กลายเป็นซับไอเคน
ระวังก่อน เออโดนด้วย
อุ้ย
ผมว่าผมคงจะคนแรกแล้วล่ะนั่นไงมันเอากูแล้ว เย้
แล้วกูรอด อ้าวเขาไม่เอาผมครับ ผมรอดไป
<laughs> คนต่อไปเตรียมตัวไว้ได้เลย
เอาละครับตายกันหมดพอดีครับอย่ามาแย่งซีนผม
พี่ตะ พี่ตะพี่ตะพี่ตะความโหดโอ้โหโอ้โห ควิดดอกละร้อยกว่าๆครับกระต่าย
อย่าฆ่าให้หมด อย่าเพิ่งเกิดนะ อย่าเพิ่งเกิดนะ
นี่ดูดูพี่ตะจะไหวไหมตะผมรู้นะคิดอะไรอยู่ สู้ไม่ได้ก็เห่าใช่ไหม
เออ ใช่
<laughs> นี่ครับพี่ตะนี่โอ้โหเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์กันเคาน์เตอร์อ้าวนั่นไอเคลัสช็อตไปแล้วเรียบร้อย
อือหืออือหือ สู้ไม่ได้ตัวกูก็ซับตายครับ ถ้าไม่มีข่าวเนี่ย
มันคงไม่เอาข่าวมาแล้วมั้ง
ตัวไหนวะ
มันน่าจะเข็ดเข็ดจำกันมั้งพูดปุ๊บเห็นแม่งยืนอยู่ข้างๆเยี่ยมจริงๆเฮ้ย
อ่าครับ ไม่ตายครับ
เฮ้ย
ยังไม่ตาย เฮ้ย อย่าเพิ่ง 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 โอดหอนเลยครับพี่น้อง
ไอเคลาสอะเลือดเหลือสี่มันตก นี่ครับ Bison สามตัวยืนล้อมกรอบ
อ่าครับเป็นอีกตาที่เรา
มีทั้งสามขนาดให้เราคุณเลือกใช้ ชนะอีกแล้วโอ้โห
ที่จริงตาแรกเราแพ้ครับ
เมื่อไหร่จะแพ้เนี่ยฮะเบื่อเนี่ย
เพราะว่า คุณโอ๊คซ่าซ่านี่เลยครับ
อะไรนะอะไร
ไปพุ่ง
สงสารคอมมั้งดิ แม่จะล็อกเป้าก็ล็อกไม่ได้พุ่งไปโดดทุบแม่งก็ warp ไปอีก warp ไปไหนรู้ไหมลงไปนอกลงไปล่างแบบ
อยากเจออยากเจอ
เฮ้ย เราอยากเจอคู่นี้อ่ะครับวันนี้ก็ไปแล้ว เย้บ๊ายบาย